อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับขณะนี้อาจารย์ชาติอาจารย์เข้นะครับจะได้นำพาพวกเราทุกคนทุกท่านนะครับมาร่วมกันทำบุญณสถานที่แห่งนี้ร่วมกันครับ
ค่ะขณะนี้เราอยู่ที่วัดจันทร์ตะวันตกค่ะจังหวัดพิษณุโลกค่ะถ้าพี่ๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเข้าไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้การงานดีการเงินดีครอบครัวดีความรักดีสุขภาพแข็งแรงถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ สาธุบุญร่วมกันค่ะวันนี้อาจารย์ชัดอาจารย์เข้นะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนเพจในการร่วมบุญนะคะมุงหลังคามหาวิหารสมเด็จองค์ประถมวัดจันทร์ตะวันตกจังหวัดพิษณุโลกร่วมกันนะคะใครที่ฟังอยู่เตรียมตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมกันเราจะไปกราบสักการะขอพรให้การงานดีการเงินดีครอบครัวดีความรักดีความสุขดีสุขภาพแข็งแรงถ้าพี่ๆพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ข้าพเจ้าขออำนาจบุญบารมีในจักรวาลนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขออนุโมทนาบุญและขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และเทพเทวดาที่ข้าพเจ้าศรัทธาขอผลบุญนี้จงบังเกิดบุญบารมีต่อดวงจิตของข้าพเจ้า กายของข้าพเจ้า จงบังเกิดพลังบุญพลังบารมี และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า กัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้า ทุกคนทั่วโลกและจักรวาลนี้ ดวงวิญญาณทุกดวง ดวงวิญญาณผู้ไร้ญาติขาดมิตร และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า จงได้รับอานิสงส์ผลบุญ ของตัวข้าพเจ้าเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ